สวัสดีชาว Slam Dunk ทุกคนนะครับ ก็อยู่กับปื้มสเต็กเกมโมบายกันอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนรับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม NBA 2K14 นะครับ เพื่อนๆก็อยู่ในโหมดของคุโรโกะนะฮะวันนี้จะเป็นไคโจนะครับปะทะลาคุซันนะครับ โอ้โห เดือดแน่นอน แน่นอนครับว่าทีมไคโจนะครับ key man S ของทีมเขาคือคิเสะเรียวตะนะครับหนึ่งในรุ่นปาฏิหาริย์เหมือนกันนะครับ ที่มีพลัง Perfect Copy ก็คือการลอกเลียนแบบได้ทุกท่วงท่านะครับ ส่วนฝั่งของลาคุซันนะครับ แน่นอนครับว่าเป็นเซจิโร่อาคาชินะครับ เป็นกัปตันทีมของรุ่นปาฏิหาริย์แล้วก็เป็นกัปตันทีมของทีมราคุซันอีกด้วยนะครับเกมนี้รับรองว่าเดือดแน่นอนนะครับผมยังตื่นเต้นเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นการปะทะกันของระหว่างรุ่นปาฏิหาริย์นะครับคิเสะเรียวตะปะทะอาคาชิครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยนะครับ อันนี้ก็วางแผนกันเรียบร้อยแล้วครับ ว่าจะจัดการอาคาชิกันยังไงนะครับ ส่วนอาคาชิก็ความมั่นใจเต็มร้อยครับต้องรอดูครับเกมนี้นี่โยเพื่อนสวัสดีสวัสดีสวัสดีชนะแน่นอนไม่ต้องห่วง เกมวันนี้นะครับผมก็จะหยิบมาเป็น EP 1 นะครับ ก็คือ quarter เดียวเท่านั้นนะครับนานมากๆ หยิบมาให้เต็มอิ่มเลยนะครับ EP 1 เนาะยังไงก็อย่าลืมรอติดตาม EP 2 นะครับ ถ้าหากชอบใจก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ เกมเริ่มมาแล้วครับคาซามัสึนะครับ กัปตันทีมของทีมไคโจครับ โอเค ให้มาคิเสะครับ คิเสะโอ้โหได้เข้าไปแล้วชูลูกนี้ครับไม่เหลือครับนำไปก่อนครับไคโจ โอ้โห ประเดิมได้สวยครับ เปิดมา S ของทีมก็ทำแต้มให้ขึ้นนำไปเลยนะครับ อากาชิก็บอกใจเย็นเพื่อน เราดูเชิงไปก่อน เราอ่อนข้อให้มันเว้ย ให้มาครับ มิบุชิ เรโอ เจเรโอของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวมา อากาชิครับ ยังไม่ใช้ Emperor Eye นะครับ ตอนนี้ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับนี่แค่ quarter ที่ 1 ก็ยังไม่จำเป็นต้องใช้เลยนะครับ หมุนตัวหนึ่งทีแล้ว step โอ้โห โดนบล็อกเต็มๆครับลูกนี้ โอ้โห ฟาวด้วย โอ้ หมดเวลาก่อนนะฮะ โกโบริ กัปตันทีมครับคาซามาสึ ยังไงครับลูกนี้ผ่านจะอาหารอาคาชิไหมผ่านไปครับโกโบริครับโหแม่งก็ยังกับพระเอกคู่กรรม คาซามาสึจังหวะนี้จะทำยังไงกับอาคาชิดีครับโดนประกบติดเลยครับประกบแน่นมากโอ้โหแล้วผ่านไปได้ไหมโอ้โหผ่านไปได้ครับส่งได้ครับแล้วโอ้โห ไอตัว rebound ครับรุ่นน้องเรียบร้อยเลยครับแล้วเสียฟาวล์ด้วยนะครับ นี่ครับโอ้โห rebound ไอตัว rebound อ่ะ <laughs> ผมชอบมันมากเลยนะในการ์ตูนอ่ะมันชอบ rebound อ่ะไอตัวเนี้ยจำได้เลย แบบ rebound เก่งกว่าชาวบ้านเขาอะ โอเคครับตอนนี้ไคโจก็ได้ลูกโทษอีกนะฮะ ได้ลูกโทษ1แต้มจะชูตลงไหมครับ ฮายากาวะโอ้โหไม่ลงครับตามสไตล์เซนเตอร์กระจอกเอ้ยเซนเตอร์ตามสไตล์เซนเตอร์ครับไม่กระจอกนะครับเขาก็มีดีของเขาโอ้โหแล้วมีบูชิครับ เรียบร้อยครับเจเรโอของเราเนี่ยฮะโอ้โหเข้าไป dunk ครับปกติตัวนี้นะครับจะเป็นการทำ3แต้มส่วนใหญ่นะครับอันนี้ได้ฟาวล์ด้วยนะครับโอ้โห touching ฮะ เรียบร้อยเลยฮะได้ลูกโทษอีก ลูกหนึ่งครับจะชูตลงไหมถ้าลงก็จะเป็น3คะแนนนะฮะ เจเรโอมิบูชิครับ ชูตไปไม่เหลือฮะ4-3ครับไล่มาแล้วครับลาคูซัน ทำทีเดียว3คะแนนเลยฮะ ซามัสึ โยนมาให้โกบริครับ โกบริย้อนมาให้ฮานาว่าอีกแล้วครับเรียบร้อยครับ โอ้โห ไคโจยังนำอยู่3คะแนนนะครับ มาที่กัปตันทีมครับอาคาชิ ส่งมาบิบูชิครับคืนให้กัปตันฮะ อายาม่าทันชิโร่โอ้โหเรียบร้อยครับ ไม่จำเป็นต้อง4นิ้วหรอกอันนี้ประมาณแค่2นิ้วนะฮะเมื่อกี้ triple ball 2นิ้ว triple ball ก็คือการเดาะบอลลงพื้นฮะเนี่ยเดาะอย่างเงี้ย เนี่ยโอ้โหเยโดอย่างเท่อะ ให้มาพิเศษครับโอ้โหแล้วชูดเลยครับลูกนี้เรียบร้อยครับ8-5ครับ พิเศษเลียวตาของขึ้นแล้วนะฮะ เพิ่งเริ่มเองอ่ะ7นาทีครับเหลือเวลาเยอะเลยนะครับ ผมมาให้ดูเต็มอิ่มเลยนะครับเพื่อนๆ quarter โอ้โหส่งสวยมาก quarter 1นะฮะ อันนี้จะเป็น quarter 1นะครับ quarter ที่2ก็จะเป็น EP 2เนาะเพื่อนๆเข้าใจตรงกันไหมฮะแต่รับรองว่ามันมากๆอยากให้เพื่อนๆดูจนจบนะฮะ quarter ที่1แบบเฮ้ยไม่ได้ spoil นะครับคือมันแลกหมัดกันมันมากแล้วก็ซิเซโชว์ perfect copy ด้วยนะครับอยากให้ดูมากโคตรเท่ spoil ไปเยอะแล้วเดี๋ยวดูดีกว่านะครับ10-5ครับห่าง5คะแนนอาคาชิก็ยังไม่ใช้ Emperor Eye นะครับ ตัดกลับมาครับ คืนมาให้ฮายาม่า Triple Ball นะครับจะเดาะผ่านไปไหมแล้วโอ้โหเล่น3แต้มเลยครับลูกนี้แล้วไม่เหลือครับโอ้โห โอ้โห โคทาโร่นะ 10 ต่อไปนะครับโกโบริ ลูกนี้ยังไงครับ ยังคงเล่นเองครับโอ้โหแล้วเข้าไปอย่างนั้นฝืนๆหรือเปล่าเนี่ย คิเสะยกมือแล้วครับจะทำยังไงเอาส่งให้คาซามัตสึครับ ยัง งักอยู่ครับ แล้วชูดเองเลยครับลูกนี้ไม่ลงครับเอา rebound ได้ครับเนบุย่าแล้วมิบูชิครับมาแล้วเจเลโอเจเลโอจะ3คะแนนไหมครับลูกนี้ โอ้โหให้อาคาชิเล่นครับอาคาชิยังไงครับลูกนี้บิดตัวหนึ่งทีหมุนตัวแล้วเข้าไป <laughs> ชูดเรียบร้อยครับ โอ้โห มาแล้วว่ะ10 เท่าแล้วนะครับตอนนี้เวลาเหลืออีก6 นาทีครับ ไคโจถือบอลนะครับ โอ้โห turnover ไป2รอบเลยฮะสำหรับไคโจ ต้องเอาคืนบ้างเลยครับเพื่อที่จะนำครับ ชูดไหม3แต้มไหมทำเป็นเล่นไปกูก็ชูดได้นะแต่ไม่อยากชูดอ่ะคิเซหาช่องหน่อยเพื่อนคิเซ <laughs> เราไปไม่ได้แล้วเราทำได้แค่นี้แต่ชูดเองครับแล้วไม่ลงครับโอ้โหแล้วคิเซลูกนี้สวยงามมากครับโอ้โหคิเซของขึ้นอ่ะ8คะแนนนะครับเรียวตะคิเซนะครับโอ้โห เอาแล้ว อย่างนี้ เริ่มมีไฟกันแล้วอย่างนี้โอ้โหลุยพลาดครับลูกนี้เอาแต่เนบุย่ายังได้ครับ แล้วให้มาอาคาชิ3แต้มครับลูกนี้ไม่ลงว่ะโอ้โหแต่ยัง rebound ได้ครับเนบุย่าแล้วชูดเองครับลูกนี้ไม่เหลือครับ ยังครับยังไม่มีใครยอมใครครับ12 เท่าครับตอนนี้ แลกหมัดกันมันเลยครับไม่มีใครยอมใครจริงๆนะฮะ เอาละฮะ สู้กับอาคาชิอีกแล้วต้องให้คิเซหมุนตัวหนึ่งที่โอ้โหโดนอาคาชิ Emperor Eye หรือเปล่าเนี่ยปัดบอลเลยครับลูกนี้ แบบว่าเลยอ่ะคิเซะโอ้โหแล้วลูกนี้หมุนตัวมาต้องได้ครับลูกนี้เชียร์เหมือนกูเชียร์ลาคูซันยังไงก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> แล้วฮานยาม่าเอาแล้วโอ้โหลงครับ3แต้ม3แต้มครับ โคทาโร่ครับเรียบร้อยเบอร์7ของเรานะครับของลาคูซันโหคิเซแบบของขึ้นเลยไอ้ห่าเอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้วะกูต้องใช้ perfect copy ละ ไม่ได้ต้องเก็บแรงไว้ต้องเก็บแรงไว้ quarter ยังมีเยอะ อันนี้ก็จะหยิบมาให้ดู4 quarter เลยนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับคลิปของวันนี้จะอยู่ที่1 quarter แรกเท่านั้นนะครับเวลาเหลือ4นาทีเนาะระยะเวลานะครับ ก็อยากให้ดูจนจบนะครับเพราะว่าเพื่อที่จะได้ติดตาม EP 2 ได้นะครับ โหพิเศษกูแบบเซ็งเลยอ่ะ ไม่เป็นไรครับเวลายังเหลือเยอะ เราจะมาสื่อมา โดน3แต้มมันก็หวั่นๆอยู่นะ โกโบริครับถ้าไม่ได้ลูกนี้นี่แย่เลยนะฮะ ลาคุซันจะได้บุกอีกรอบหนึ่งแล้วจะทำให้แต้มห่างนะครับ คาซามัสึก็เลยต้องกดดันเลยฮะทีนี้ต้องให้คิเซเล่นดีกว่าเพื่อนเอามามาคิเซแบบของขึ้นแล้วเอามา โอ้ยไม่ส่งให้คิเซ ชูดเองครับลูกนี้ลงไหมลงเว้ยไม่ต้องส่งให้คิเซก็ได้โถ่เอ้ยกูกัปตันทีมนะเว้ย แต้มตามมาเหลือ1คะแนนเลยครับไคโจ อาคาชิครับ อาคาชิ ให้มามิบุชิ เอา3แต้มอีกไหมครับฮายาม่าทริปเปิลบอลไหมลูกนี้โอ้โหจ่ายแบบผ่านคิเสะไปดื้อๆครับแล้วลูกนี้มาให้โอ้โห เรียบร้อยครับจืดจางมาตลอดทั้งเกมครับ <laughs> โอ้โห จืดจางมาตลอดทั้งเกมจริงๆนะครับรุ่นพี่ นะฮะ รุ่นพี่ ได้ลูกโทษอีกฮะ แล้วโอ้โหเรียบร้อยครับมาโยซุมินะฮะ เงาลวงตาอีกคนนึงนะครับที่อยู่ทีมราคุซันนะครับแต่ศักยภาพของเขาทำได้มากกว่าคุโรโกะ โกโบริ โกโบริพระเอกคู่กรรมไม่ใช่ละ โกโบริจะทำยังไงครับ เวลาเหลืออีก4วิแล้วนะจะ3แต้มหรอหรือยังไง แล้วชู3แต้มจริงๆด้วยครับแล้วไม่ลงครับโอ้โห เล่นอย่างนี้ราคูซันนี่แบบหัวร้อนเลยครับต้องเอาคืนนะมาหยามกันอย่างนี้ได้ไงครับแล้วโอ้โหอาคาชิอย่างเท่ครับลูกนี้ยังไงครับหลอกหลังหักไหมไม่หลังหักครับแล้วหมุนตัว1 2 3 4ครับแล้วก็ขึ้นไปชูครับเรียบร้อยครับโอ้โห สุดยอดฮะ14-20แล้วนะครับตอนนี้เริ่มห่างกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ โกบรีครับโอ้โหจะโฉกบอลไม่ได้ครับคิเสะฮะคิเสะเรียวตะยังไงครับคืนมาที่โมริยาม่าครับ คัสซามาสึครับกัปตันทีมชูดไม่ลงอีกแล้วครับโอ้โห แย่เลยครับ มานะฮะมิบุชิจะใช้ลูกชูดแผ่นดินหรือเปล่า ลูกชูดอะไรบ้างนะจำไม่ได้แล้วในการ์ตูนมันมีลูกชูดอะไรบ้างลูกชูดแผ่นดินลูกชูดโอ้โหอาคาชิจ่ายพลาดครับลูกนี้ โอ้โหทำไปเล่นไปแล้วโยนมาให้คิเซเรียวตะคิเซครับยังไงครับลูกนี้โอ้โหเฮ้ยผิดหวังวะ <laughs> ผิดหวังแล้วเนี่ยเล่นเงี้ยโอ้โห ก็คือราคุซันนะฮะได้บอลมาฮะ เหลือเวลาอีก2นาทีนะ50วินะครับ อาคาชิ ยังถือบอลอยู่ครับนี่ฮะลีลานิดนึงครับฮายามาชุดเร็วเลยครับลูกนี้แล้วไม่ลงครับเก็บได้ครับคาซามัสึเอาแล้วครับสวนกลับของไคโจครับไคโจต้องรีบเล่นเพื่อเอาแต้มคืนนะครับแล้วคืนมาที่โมริยาม่าครับโมริยาม่ามาที่คาซามัสึครับคาซามัสึกัปตันทีมยังไงต่อดียังไงต่อดีเข้าไปลูกนี้ layup เองเลยครับโอ้โหกูคิดว่าเซนโดนะเนี่ย16-20แล้วฮะโอ้โหตามมาเหลือ4คะแนนแล้วนะครับตอนนี้อาคาชิครับอาคาชิยังครองบอลอยู่นะครับ ส่งมาโอ้โหอาคาชิจ่ายพลาด2รอบแล้วนะครับโอ้โหขาดความมั่นใจฮะ เหมือนตอนฉากในการ์ตูนฉากหนึ่งนะฮะที่เขาเปิดเข้าโซนไปแล้วนะครับแล้วก็เสียความมั่นใจนะครับ แต่อันนี้ยังไม่เปิด อาคาชิครับ ไล่มาเหลือ2คะแนนแล้วนะครับต้องเอาจริงหน่อยละมั้ง ฮายาม่า อาคาชิจะ3แต้มไหม3แต้มได้นะเนี่ย ฮายาม่า dribble บอลอยู่ครับ แล้ว dribble บอลแบบ5นิ้วหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหหลอกคิเสะไปได้ครับ โอ้เป็นการ dribble บอลที่รวดเร็วเหลือเกินนะครับ เปรียบเหมือนเสือดาวนะครับ อย่างเท่เลยนะฮะ <laughs> มีแบบใส่เอฟเฟกต์ให้ด้วยแล้วคิเสะครับลูกนี้เข้าไปเลยครับอ้าวยังไม่ยอมครับไล่มา2คะแนนแล้วทำเป็นเล่นไปเหลือเวลาอีก1นาทีครับโหคิเสะแม่งตานี้คือ top form มากนะครับ อาคาชิยังไงดียังไงดีโกเธอลำบากทุย <laughs> ให้มาฮายาม่าครับโคทาโร่เข้าไปลูกนี้ถูผ่านคิเสะไปได้แต่ไม่ลงครับ โอ้โหแต่ได้ฟาวล์นะฮะ ได้ฟาวล์ครับลูกนี้ได้ฟาวล์ touching นะฮะ เบอร์7ครับ ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับโคทาโร่ฮายาม่านะครับ เรียบร้อยครับโอ้โหเกือบไม่ลงนะทำเป็นเล่นไป สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาผมลงเนาะก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับกดกระดิ่งอ่ะกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกุ้งกุ้งกั้งกั้งอ่ะโอเคครับห่างมา4แต้มเลยครับ ทำไมหน้ามันเศร้าจังวะ <laughs> กดดันเหรอคิเสะครับ ต้องให้เอสเล่นบ้างเลยฮะโอ้โหแล้วลูกนี้ครับ โอ้โหไปฟาวล์เลยฮะ เสียเลยครับลูกนี้โห คิเสะฮะไม่น่ามีปัญหานะครับน่าจะใช้ perfect copy ก๊อปท่าชูตของโคทาโร่หรือเปล่าฮะ <laughs> โอ้ยเรียบร้อยครับ สบายๆครับกูรุ่นปฏิหารนะเว้ยกูไม่ไปก๊อปท่าอะไรอย่างมึงหรอกใช่ไหมคิเสะ ใช่ใช่ใช่ เดินแบบเข้มๆครับดึงหน่อยนะฮะเล่นดีนะวันนี้ คิเสะชุด ลงครับสบายอยู่แล้ว ก็ห่างกัน2คะแนนเหมือนเดิมนะฮะเหลือเวลาอีก1นาทีครับ อาคาชิ ให้มามิบุชิครับ ยังไม่เห็นเจเลโอเขา3คะแนนเลยนะฮะ เหลือเวลาอีก50วิแล้วครับตอนนี้ ฮายาม่า3คะแนนครับลูกนี้ไม่ลงครับเก็บได้ไหมเก็บไม่ได้ครับโกบุริเอาแล้วไคโจได้บอลนะฮะกลับสวนกลับมาแล้วนะครับ ฮายากาวะมา มาซัมมัสึครับกัปตันทีมเบอร์4ครับเบอร์4เล่นมาคิเซชูดกลางครับลูกนี้แล้วเรียบร้อยครับโอ้โห โอ้โห ใครอยู่ฝั่งไหนคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ทีนะครับว่าอยู่ฝั่งคิเสะหรืออาคาชินะครับ เอาแล้ว ยังไงยังไงอาคาชิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหยียบซ้ายหน่อยมิบุชิ เฮ้ยมึงไปทำอะไรวะเขาล้มเลยเนี่ย เอาแล้วให้มาอากาชิลูกนี้ 3 คะแนนไปเลยครับ โอ้โห ทิ้งท้ายได้สวยครับ 3 คะแนนจากอากาชิครับ เวลาเหลืออีก 22 วิครับ เอาแล้วฮะคิเซะคิเซะคิเซะจะใช้ perfect copy ไหมฮะ โอ้โห ยกมือแล้วอย่างนี้ใช้แน่เลยฮะ ใช้แน่เลยครับ โอ้โห จะมีฉากสวยๆ ให้เราจบให้เราดูไหมครับ ก่อนจบ quarter ที่ 1 ครับ แล้วคิเซะโอ้โห perfect copy ครับลูกนี้เรียบร้อยครับ โอ้โหคิเซะ โอ้โหคิเซะแม่งโคตรเท่เลยว่ะ โอ้โห แล้วก่อนจากลาครับยังไงครับ quarter ที่ 1 อาคาชิชูตไม่ยอมแพ้ครับโอ้โหแล้วลงด้วยครับโอ้โห ไม่แพ้กันเลยครับรุ่นปาฏิหาริย์ทั้งคู่เดือดมากครับแต่เป็นฝั่งของราคุซันที่นำอยู่นะครับจบ quarter ที่ 1 ไปแล้วนะครับ 27-29 นะครับยังไงก็อย่าลืมรอชม EP 2 นะครับ quarter ที่ 2 นะครับมาแน่นอนครับเร็วๆนี้แหละยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องนี้ด้วยนะครับEP 2 เร็วๆนี้ครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ